ในโลกทุกวันนี้เนี่ยเราทุกคนน่าจะเจอกับความท้าทายเดียวกันหมดเลยนะครับ นั่นก็คือข้อมูลที่มันเยอะมากๆ เรียกว่าท่วมท้นไปหมดเลย โอ้ เป็นคำเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากเลยใช่ไหมครับ มันสะท้อนปัญหาที่พวกเราหลายคนเจออยู่เป็นประจำเลย ไม่ว่าจะเป็นกองเอกสารงานวิจัยเอ่ย บทความออนไลน์เอ่ย หรือรายงานต่างๆ ที่มันดูเหมือนจะไม่มีวันอ่านหมดสักที คำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วท่ามกลางข้อมูลที่มันมหาศาลขนาดนี้เนี่ย เราจะจัดการกับมันยังไงให้มีประสิทธิภาพกันล่ะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบสำหรับเรื่องนี้ไปพร้อม ๆ กัน โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่า จากปัญหาที่เราเพิ่งคุยกันไปเมื่อกี้นี้ ตอนนี้มันมีเครื่องมือตัวใหม่ที่ถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับความท้าทายนี้โดยเฉพาะเลยครับ เครื่องมือที่ว่านี้ก็คือ NotebookLM ครับ พูดง่ายๆเลยนะ มันก็คือผู้ช่วย เอ ไอ ส่วนตัวจาก Google นี่แหละครับ แต่ความพิเศษของมันคือ มันจะวิเคราะห์เฉพาะแหล่งข้อมูลที่เราป้อนให้มันเท่านั้น เพื่อช่วยให้เราเข้าใจแล้วก็สรุปข้อมูลที่ซับซ้อนให้ง่ายขึ้นนั่นเอง ตรงเนี้ยแหละครับคือความแตกต่างที่สำคัญมาก คือถ้าเป็น เอ ไอ ทั่วไปที่เราคุ้นเคยกันเนี่ย มันจะไปดึงข้อมูลจากทั่วทั้งอินเทอร์เน็ตเลยใช่ไหมครับ ซึ่งบางทีมันก็อาจจะเกิดอาการที่เรียกว่า hallucination คือการสร้างข้อมูลมั่วๆขึ้นมาเอง แต่ NotebookLM ไม่ใช่แบบนั้นครับ มันทำงานเหมือนเป็นพื้นที่ปิดส่วนตัวของเราเลย คือมันจะวิเคราะห์แค่ข้อมูลที่เราใส่เข้าไปให้มันเท่านั้น ผลก็คือคำตอบที่ได้มันจะมาจากข้อมูลของเราจริง ๆ ครับทำให้มันน่าเชื่อถือกว่ามาก และนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เจ๋งมาก ๆ เลยครับ คือทุกคำตอบที่ NotebookLM สร้างขึ้นมาเนี่ยจะมาพร้อมกับการอ้างอิงเสมอ ซึ่งเราสามารถกดดูได้ทันทีเลยว่า ข้อมูลส่วนนั้นเนี่ยมันมาจากตรงไหนในเอกสารต้นฉบับของเรา เป็นการสร้างความมั่นใจ แล้วก็ทำให้มันเป็นเครื่องมือที่ไว้ใจได้มาก ๆสำหรับการทำงานวิจัยเลยล่ะครับ และทีนี้การใช้งานจริง ๆ มันเป็นยังไง และมันสามารถสร้างผลลัพธ์ที่น่าทึ่งอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยครับ ขั้นตอนการใช้งานเนี่ยบอกเลยว่าง่ายมาก ๆ ครับ มีแค่สามสเต็ปเอง หนึ่ง คืออัปโหลดข้อมูลของเราเข้าไป ซึ่งมันรองรับไฟล์ได้หลากหลายรูปแบบมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พี ดี เอฟ ลิงก์เว็บไซต์ video YouTube หรือแม้กระทั่งไฟล์เสียงก็ได้ สอง ก็คือการโต้ตอบครับ เราสามารถแชทคุยกับข้อมูลของเราได้โดยตรงเลย ถามคำถามที่อยากรู้ได้เต็มที่ และสุดท้าย สาม คือการสร้างสรรค์ เราสามารถสั่งให้มันสร้างเป็นบทสรุป เป็นคู่มือ หรือรูปแบบอื่น ๆ ได้ตามที่เราต้องการเลยครับ มาดูฟีเจอร์แรกกันเลยที่ต้องบอกเลยว่าเห็นแล้วว้าวมากจริง ๆ นั่นก็คือความสามารถในการเปลี่ยนข้อมูลดิบๆ ของเราเนี่ยให้กลายเป็นเครื่องมือช่วยเรียนรู้ที่แบบมีประโยชน์สุดๆ ไปเลยครับ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ แค่เราโยนเอกสารที่มันดูซับซ้อนเข้าไปปุ๊บ NotebookLM ก็สามารถสร้างคู่มือการเรียนที่จัดเรียงมาอย่างดีให้เราได้เลยทันที มีครบทั้งแนวคิดหลักคำถามที่น่าสนใจ แล้วก็คำศัพท์สำคัญสำคัญให้เสร็จสรรพเลยครับ อันนี้เหมาะมากๆสำหรับนักเรียนนักศึกษา หรือคนทำงานที่ต้องการย่อยข้อมูลยากๆ ให้เข้าใจง่ายขึ้น แล้วถ้าคิดว่าฟีเจอร์เมื่อกี้น่าทึ่งแล้วนะ ลองมาดูฟีเจอร์นี้กันครับ นี่คืออะไรที่มันแปลกใหม่แล้วก็สร้างสรรค์มากๆเลย ฟีเจอร์ที่เรียกว่า Audio Overview เนี่ยนะครับ มันสามารถเปลี่ยนกองเอกสารงานวิจัยของเราให้กลายเป็นพอดแคสต์ได้เลย ใช่ครับ ฟังไม่ผิด มันจะสร้างเสียง เอ ไอ สองคนขึ้นมาคุยกันเกี่ยวกับเนื้อหาในเอกสารของเราทำให้เราสามารถเรียนรู้หรือทบทวนข้อมูลผ่านการฟังได้สะดวกมากๆเลย ไม่ว่าจะตอนเดินทาง หรือตอนกำลังทำงานอื่นอยู่ก็ตาม ฟีเจอร์ต่างๆ ที่เล่ามานี่ก็น่าสนใจมากแล้วใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่ยืนยันคุณค่าของมันได้ดีที่สุดก็คือเสียงจากผู้ใช้งานจริงนี่แหละครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าเขาเอาไปใช้งานจริงกันยังไงบ้าง อย่างผู้ใช้ Reddit คนนี้นะครับเขาเล่าว่าสามารถทำความเข้าใจ เอกสารทางเทคนิคที่มันซับซ้อนมากๆ ได้อย่างรวดเร็วเลย เขาเปรียบเลยว่าเหมือนมีผู้ช่วยวิจัยส่วนตัวที่คอยตอบคำถาม แล้วก็สรุปข้อมูลให้ตลอดเวลาเลยครับ หรืออีกเคสหนึ่งที่น่าสนใจมากเลย คือมีคุณพ่อท่านหนึ่งครับ ได้รับเอกสารแผนการเดินทางของโรงเรียนลูกสาวมาเป็นภาษาบัลแกเรีย ซึ่งแน่นอนว่าอ่านไม่ออก เขาก็เลยลองโยนไฟล์ พี ดี เอฟ นั้นเข้าไปใน NotebookLM แล้วก็ให้ เอ ไอ อธิบายแผนการเดินทางทั้งหมดเป็นภาษาอังกฤษแบบง่ายๆ ให้ฟังได้เลยครับ โอ้โห แก้ปัญหาได้สุดยอดจริง ๆ และสำหรับกลุ่มนักเรียนนักศึกษาแล้วก็อันนี้คือตัวเปลี่ยนเกมได้เลยนะครับ มีผู้ใช้คนหนึ่งเล่าว่าจากที่เคยต้องเสียเวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงไปกับการจดโน้ตทำสรุปทำแฟลชการ์ด ตอนนี้ NotebookLM ช่วยลดเวลาเตรียมสอบของเขาลงไปได้ถึงครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว จากเรื่องราวเหล่านี้เราก็จะเห็นภาพชัดเลยนะครับว่า NotebookLM เนี่ยมันมีประโยชน์ครอบคลุมในหลากหลายบทบาทมากๆ ตั้งแต่นักเรียนที่ใช้เตรียมสอบ นักวิจัยที่ต้องจัดการกับข้อมูลจำนวนมาก ผู้จัดการโครงการที่อยากจะสรุปการประชุมเร็วๆ ไปจนถึงคนทำคอนเทนต์ที่กำลังมองหาไอเดียใหม่ๆ ก็ยังใช้ได้เลยครับ เอาละครับ พอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย เราลองมาดูภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นกันหน่อยดีกว่า แล้วก็มาดูมุมมองที่สมดุลเกี่ยวกับเจ้าเครื่องมือตัวนี้กันครับ แน่นอนครับว่า เอ ไอ ก็ยังเป็นเทคโนโลยีที่อยู่ในช่วงทดลองอยู่นะครับ แล้วก็อาจจะมีข้อผิดพลาดได้เหมือนกัน คุณภาพของข้อมูลที่เราได้จาก NotebookLM เนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของแหล่งข้อมูลที่เราใส่เข้าไปด้วยนะครับ ดังนั้นการตรวจสอบข้อมูลที่มันสำคัญมากๆอีกครั้งเนี่ย ก็ยังเป็นสิ่งที่จำเป็นเสมอครับ ดังนั้นประเด็นสำคัญของมันเลยก็คือ NotebookLM มันไม่ได้เป็นแค่แอปพลิเคชันธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนวิธีที่เราโต้ตอบกับข้อมูลไปเลย จากการที่เราทำได้แค่อ่านอย่างเดียวเนี่ย ตอนนี้เราสามารถสนทนากับข้อมูลของเราได้แล้ว ซึ่งมันทำให้การเรียนรู้และการทำความเข้าใจเนี่ย มันมีชีวิตชีวาแล้วก็โต้ตอบได้มากขึ้นเยอะเลยครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดตามมาก ๆ เลยครับ ลองจินตนาการตามดูนะครับว่า ถ้าเรามีผู้ช่วย เอ ไอ ที่เรียนรู้และเข้าใจจากคลังความรู้ของเราเองล้วนๆเลย เราจะสามารถสร้างสรรค์อะไรใหม่ ๆ ที่มันสุดยอดขึ้นมาได้บ้าง นี่แหละครับคือคำถามที่น่าตื่นเต้นมากๆสำหรับอนาคตของการเรียนรู้ และการทำงานของพวกเราทุกคนเลย